ช่วงนี้เห็นแหมซุปตาหลายคนในวงการเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพกันเยอะมากนะครับขนาดซุปตาตัวแม่อย่างอ้ำใช่ไหมอ้ำพัชราภาเนี่ยเจอกี่ทีกี่ทีก็หน้าเด็กหน้าเด็กและหน้าใสมาก
โอ้โหคุณอ้ำ ครับผม
อืม
นะครับถ้าให้ทายอายุผมเชื่อว่าหลายคนคงทายไม่ถูกแน่
อืม
เนาะยี่สิบแปดมั้งยี่สิบเก้า
ยี่แปดยี่สิบเก้า
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน ล่าสุดเนี่ยอ้ำได้รับเลือกให้มาเป็นพรีเซนเตอร์หน้าเด็กคนแรกของนามุคุณผู้ชม สารสกัดจากรังไข่ปลาแซลมอนนะครับในรูปแบบแคปซูลเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาในงานเปิดตัวนามุนะฮะอ้ำเนี่ยได้มาเผยด้วยเคล็ดลับหน้าเด็กด้วยนะว่านามุกินเนี่ยวันละเม็ดก่อนนอนเท่านั้นเออหน้าอ้ำเนี่ยเด็กเนี่ยแถมได้แฟนเด็กอีกนะเนี่ยนะ
คือต้องบอกว่างานนี้นะคะได้รับความสนใจจากคนในวงการและก็นอกวงการไปร่วมงานนี้กันเยอะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
เออ อ่า
หลายคนสงสัยเกี่ยวกับที่มาของนามุ งานนี้ได้ผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานผู้ผลิต เอส โอ พี ส่งตรงจากญี่ปุ่นนะคะ
อืม
มาไขข้อสงสัยว่าประโยชน์ของสารสกัดจากรกปลาแซลมอนเนี่ยที่สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยด้วยสรรพคุณที่มีคุณภาพสูงกว่าอาหารเสริมทั่วไปนะคะถึง สิบ เท่าด้วยกัน และคุณบี้ เค พี เอ็น เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนวัยรุ่นนะคะที่ทานแล้วติดใจแล้วก็เห็นผลจริง
โอ้
เพราะว่าในนามุใช่ค่ะ
เบี้ยเหรอฮะ อ่า
คุณบี้นะคะ เพราะว่าในนามุเนี่ยมีสารกระตุ้นการทำงานของ growth hormones ด้วยช่วยซ่อมแซมผิวในขณะที่เรานอนหลับ และสำหรับคนที่นอนน้อยอย่างคุณบี้นะคะ คุณบี้เนี่ยทานวันละสองเม็ดเลย เพราะว่าอยากที่จะให้มันให้มันหน้าเด็กเร็วไม่โทรมนะคะ
อืม
แต่ปกติแล้วเนี่ยทานวันละเม็ดก็ได้ก่อนนอน
บี้นี่ตัวจริงหุ่นแซ่บมากนะ
อืม
เพราะเพิ่งไปเจอกันที่อุดรมา
หิวไหมคะ
นี่
อ่า
หิวไหม
โอ้โหอย่าเรียกว่าหิวเลยน้องโหยเลยดีกว่า
หิวโหย
<laughs>
พี่เนี่ยโหยลองสักครั้งเซ่เลยเนี่ย
บี้ เคพี
นี่
เอ็น เหรอ
เออจริงๆแล้วในงานนี้
เดี๋ยวโบวี่เขาก็ว่าหรอก
นะฮะจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่อ้ำนะฮะที่ทานแล้วหน้าเด็กเนี่ยซุปตารุ่นใหญ่อย่างพี่ต่ายเพ็ญพักศิริกุลเนี่ยซึ่งอายุไม่เคยทำอะไรนางได้เลยจริงๆสาวสองพันปีเนี่ยเจอกี่ทีกี่ทีเนี่ยนางก็จะเด็กเด้งตลอด
เออ เออ
ปกติเนี่ยพี่ต่ายเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วอย่างบอกแม้กระทั่งเรื่องหุ่นเห็นไหมก็ยังต้องแบบรัดสเตย์ตอน
เออ
โอ้โห
นอนเนี่ยนางทำได้ยังไงแต่ขอบอกว่าเฮ้ยเรื่องหน้าเรื่องอะไรเนี่ยพี่ต่ายเป็นคนที่แบบหน้าเด็กทุกวัน
อ่า
เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์
ซึ่งพี่ต่ายเขาก็บอกเลยว่าเขาทานน้ำทุกวันวันละเม็ดก่อนนอนเนี่ยแหละ
อ๋อ
อือฮึ
ผิวหน้านางก็เลยยิ่งอ่อนวัยอ่อนวัยอ่อนวัยดึงกระชับแถมช่วยปรับฮอร์โมนให้กลับสู่วัยหนุ่มสาวด้วยนะ
อ่า นี่นี่หลายคนอย่างนี้ดีกว่าสงสัยว่าต้องไปซื้อไกลถึงญี่ปุ่นเลยหรือเปล่านะขอบอกเลยว่าตอนนี้หาซื้อได้แล้วที่ร้านวัตสันและตัวแทนจำหน่ายหรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับอ่า
ค่ะแต่แต่เช้านี้พิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าคุณอ้ำเนี่ยได้นำเคล็ดลับหน้าเด็กจากนามุเนี่ยมาให้พิธีกรทุกคนด้วย รวมถึงคุณตุ๊กกี้ด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ จะเด็กแล้ว
อ่า
ตุ๊กกี้ไม่เอาตุ๊กกี้ไม่เอา
เอาค่ะเอา
แล้วต้องบอกไม่แค่นั้น
ตุ๊กกี้ไม่ชอบของฟรีไม่ชอบของฟรี
ตุ๊กกี้ไม่ชอบ
นี่หนูมาหนูถามเลย วันนี้เมียแจกไหมคะ
อ่า
มีมาแจกแน่นอน แล้วก็ให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยจะได้หน้าเด็กกันทั่วหน้าเลย
อ
ค่ะ
อืมนั่นแหละค่ะ
่า พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยนามูลส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดสำหรับห้าข้อความแรกเท่านั้นรับไปเลยนะครับ